ครับก็สวัสดีครับเด็กๆม หก ทุกคนนะครับก็พบกันอีกครั้งหนึ่งกับคณิตศาสตร์เพิ่มเติมเช่นเดิมของเรานะฮะ ล่าสุดหน้าแปดเนี่ยครูก็ได้สอนนักเรียนเกี่ยวกับเรื่องของ นิยามนะครับนิยามของ เอ เอ็น นะครับนิยามของ ลำดับนะครับโดย พิจารณาจากพจน์อนันต์นะครับ ซึ่งจะเห็นว่าพจน์อนันต์ที่นักเรียนหามาได้เนี่ยมันมี สองอย่างด้วยกันนะครับอย่างแรกก็คือพจน์อนันต์ หาค่าได้นะครับพจน์อนันต์ก็คือลิมิตของ พจน์ที่ n เมื่อ n เข้าใกล้ infinity นะครับพจน์อนันต์หาค่าได้เราก็จะนิยามโดย เรียก ชื่อว่าลำดับ convergent นะฮะเป็นลำดับ convergent นะครับที่เราเรียนไป หรือ ถ้าอีกคำพูดหนึ่งอีกอีกชื่อหนึ่งก็คือลำดับลู่เข้านั่นเองนะฮะลำดับลู่เข้า ทีนี้ส่วนพจน์อนันต์ที่หาค่าไม่ได้นะครับ ลิมิตของ เอ เอ็น เมื่อ n เข้าใกล้ infinity เนี่ยถ้าเกิดหาค่าไม่ได้เราก็จะเรียกมันว่าเป็นลำดับ divergent นะฮะลำดับ divergent หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือลำดับลู่ออกนะครับลำดับลู่ออกนะซึ่งในหน้าแปดนั้นเนี่ยครูก็ให้นักเรียนทำตัวอย่างที่สามสิบสี่แล้วครูก็ได้เฉลยไปแล้วนะครับรวมถึง เราได้ฝึกแก้โจทย์นะครับ ในการหาลิมิตโดยโจทย์แบบแรกที่ครูนำเสนอก็คือโจทย์ที่ เป็นกรณีของ ฟังก์ชันที่อยู่ในรูปของฟังก์ชันตรรกยะ นะฟังก์ชันตรรกยะก็คือฟังก์ชันที่ มีอะไรอ่ะเป็นตัวแปรเนี่ยนะฮะเป็นฐานนะครับแล้วก็มีเลขยกกำลังคล้ายๆกับ ฟังก์ชันพหุนามเรียนพูดง่ายๆคือฟังก์ชันพหุนามหารกันนี่แหละนะครับมีเศษส่วนนะฮะมีเศษส่วน ก็ได้ทำโจทย์ไปหลายข้อด้วยกันตัวอย่างที่สามสิบห้าเนี่ยทำไปแล้วข้อหนึ่งข้อสองนะครับข้อหนึ่งข้อสองข้อสามนะฮะ ทำไปสามข้อด้วยกันนะครับ อ่าแล้วก็ได้ทำตัวอย่างที่สามสิบหก อ่าตัวอย่างที่สามสิบหกก็ได้ทำนะได้ทำไปเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ พอเราทำโจทย์ หลายๆข้อเนี่ยเราจะเห็นว่า ในโจทย์แต่ละข้อนั้นก็จะมี ลักษณะคล้ายคลึงกันนะในการหาลิมิต ในการหาลิมิตของ เอ เอ็น เนี่ยนะครับหรือการหาพจน์อนันต์เนี่ยนะอ่ะเราจะไปดูแต่ละข้อซิว่าแต่ละข้อนั้นเนี่ยเราจะไป หาวิธีการที่มันง่ายง่ายกว่าที่เราทำที่ผ่านมายังไงนะครับอ่ะลองไปดูในตัวอย่างที่สามสิบห้านะ อ่ะเดี๋ยวครูลบนิดนิดนึงนะฮะ ให้เราดูตัวอย่างที่สามสิบห้านะครับ เอาละ เราจะเห็นว่าโจทย์ ข้อหนึ่งนะครับนี่เห็นไหมโจทย์ข้อหนึ่งเนี่ย เอ เอ็น เท่ากับ n กำลังสามบวก ห้า n กำลังสองลบเก้าส่วนสี่ลบ n ลบ ห้า n กำลังสาม ทีนี้ให้เราสังเกตคำตอบที่เราได้มาคำตอบก็คืออะไรครับ ลบหนึ่งส่วนห้าใช่ไหม คำตอบคือลบหนึ่งส่วนห้าใช่ไหม นี่คือคำตอบนะลบหนึ่งส่วนห้าเนี่ยนะ อ่ะทีนี้ ถ้าเราสังเกตเห็นว่าเราทำโจทย์หลายข้อแล้วเนี่ยมัน อ่ามันคล้ายๆกันนักเรียนเวลาเราเอาจะเอาอะไรเอากำลังสูงสุดเอาตัวแปรกำลังสูงสุดไปหารแต่ละพจน์เนี่ยนะฮะ หารแล้วจะเห็นว่าเวลา take limit เข้าไปปุ๊บก็เป็นศูนย์อยู่ดีใช่ไหมครับ ตัวที่มีส่วนเป็น n นะครับหรือมีส่วนเป็น n กำลังสองกำลังสามหรือกำลังอื่นๆเนี่ยจะเห็นว่า มันก็จะ มี ลิมิตเป็นศูนย์ถูกไหมลิมิตเป็นศูนย์เมื่อ n เมื่อ n เป็นค่าบวกเนี่ยนะครับ ทีนี้ ด้วยความที่มันมีลิมิตเป็นศูนย์เนี่ยแหละนักเรียนเราก็ไปสังเกตว่าเอ๊ะถ้ามันมีลิมิตเป็นศูนย์เราก็ไม่จำเป็นต้องไปหา ถูกไหมเราก็ไม่จำเป็นต้องไปหาลิมิตตัวเหล่านั้น เราเพียงแต่ว่า เอากำลังสูงสุดมาคิดก็พอถูกไหมฉะนั้นถ้าอย่างข้อหนึ่งเนี่ยถ้าจะทำให้รวดเร็วก็คือ n กำลังสองไม่คิดแล้วนะครับ ไม่คิดแล้วคือตัดทิ้งเลยเพราะยังไงตัวนี้ถ้าเราเอา n กำลังสามไปหารเนี่ยจะเห็นว่าลิมิตก็ เป็นศูนย์ถูกไหมลบเก้าก็ไม่คิดครับ ลบเก้าเพราะว่า เวลาเอาลบเก้าส่วน n กำลังสามแล้วเนี่ยลิมิตก็เป็นศูนย์อยู่ดีนะฮะ สี่ตัวนี้ก็ไม่คิดลบ n ก็ไม่คิด เห็นไหมทีนี้มันก็จะเหลือแค่ไม่กี่ตัวนะครับเหลือกำลังสูงสุดเท่านั้น ฉะนั้นกำลังสูงสุดก็เหลือ n กำลังสามกับลบ ห้า n กำลังสาม นี่ถามว่าคำตอบคืออะไรคำตอบของ ลิมิตก็คืออะไร ก็คือสัมประสิทธิ์ครับนักเรียน ถูกไหมก็คือสัมประสิทธิ์ของพจน์ที่มีกำลังสูงสุด นะจะเห็นว่าข้อนี้กำลังสูงสุดก็คือสาม นะครับซึ่งสัมประสิทธิ์หน้า n กำลังสามของตัวเศษเนี่ยก็คือหนึ่งถูกไหม อ่าก็คือหนึ่งมันก็เลยได้หนึ่งตัวนี้เรียนเป็นคำตอบ แล้วข้างล่างสัมประสิทธิ์ของ n กำลังสามก็คือลบห้าถูกไหมครับฉะนั้นข้อนี้มันก็เลยตอบลบหนึ่งส่วนห้า ซึ่งก็ให้คำตอบเป็นลำดับ convergent ถูกไหมครับซึ่งจะเห็นว่าเราไม่ต้องไปเสียเวลา นำ n กำลังสามไปหารทุกพจน์ถูกไหมครับแต่โดยทั่วไปก็ต้องทำแบบนั้นก่อนแต่ว่าพอเราสังเกตโจทย์ทุกข้อทุกข้อแล้วเนี่ย มันก็จะสามารถมองให้ออก ง่ายขึ้นนะฮะ อ่าลองมาดูข้อสองนะ ข้อสองเนี่ย an เราเป็นแบบนี้นะฮะ an เราก็คือ n กำลังสี่บวก สาม n กำลังสามลบ เก้า n ส่วน หก n กำลังสามลบ สาม n กำลังสองบวกสิบ นักเรียนตอบได้ไหมกำลังสูงสุดคืออะไร กำลังสูงสุดคือสี่ถูกไหมครับฉะนั้นตัวไหนก็ตามที่กำลัง กำลังมันน้อยกว่าสี่เนี่ยเราก็จะตัดทิ้ง อ่ะตัดเพราะว่ามันมีลิมิตเป็นศูนย์อยู่ดี ถูกไหมครับเวลา take limit เข้าไป ทีนี้จะเห็นว่ามันจะเป็นเรื่องของเศษส่วนถูกไหมเศษส่วนเนี่ยมันก็ต้องมีลิมิตทั้งเศษและส่วน นะครับทีนี้ลิมิตตัวเศษ ก็คือลิมิตของ ก็คือสัมประสิทธิ์ของ n กำลังสี่สัมประสิทธิ์ของ n กำลังสี่ก็คือได้หนึ่งถูกไหม ได้หนึ่ง นี้ถามว่าตัวส่วนเนี่ยตัวส่วนมี n กำลังสี่ไหม ไม่มีถูกไหมครับพอมันไม่มีแสดงว่าสัมประสิทธิ์มันเป็นอะไรเรียน เป็นศูนย์ เป็นศูนย์ ทีนี้ลบอ่า หนึ่งส่วนศูนย์เนี่ยหนึ่งส่วนศูนย์เนี่ยก็คือให้ ค่าออกมาเป็นอะไรเรียน ก็คือหาค่าไม่ได้ถูกไหมครับหาค่าไม่ได้ฉะนั้นข้อสองมันจึงตอบเป็นลำดับ divergent ถูกไหมเป็นลำดับ divergent เอาละไปดูอย่างข้อสาม อย่างข้อสามนะฮะ ข้อสามเนี่ย กำลังสูงสุดคืออะไร กำลังสูงสุดคือสาม จะเห็นว่าตัวเศษไม่มีสามเลย ไม่มีกำลังสามเลยถูกไหมครับ แล้วตัวส่วนกำลังที่น้อยกว่าสามแล้วก็ตัดทิ้งให้หมด ตัดทิ้งให้หมด นะครับ ฉะนั้นพอตัดทิ้งเสร็จแล้วเราก็เอาสัมประสิทธิ์มาคิด ตัวเศษไม่มีกำลังสาม สัมประสิทธิ์ก็ย่อมเป็นศูนย์ ตัวส่วนมี n กำลังสาม สัมประสิทธิ์ก็คือเลขอะไร เลขสาม นะครับสัมประสิทธิ์ก็คือเลขที่อยู่ตัวตัวข้างหน้าตัวแปรนะครับ ทีนี้พอศูนย์ส่วนสามปุ๊บมันก็จะได้อะไรเรียน ได้ศูนย์ถูกไหม ได้ศูนย์ซึ่งก็เรียกมันว่าลำดับ convergent นะครับลำดับ convergent นะฉะนั้น เวลาเราเจอโจทย์ในรูปของฟังก์ชันตรรกยะเนี่ย มันก็จะง่ายมากนะฮะง่ายมากในการหาหาค่าลิมิตหรือหาพจน์อนันต์นะครับหรือถ้าใคร คิดให้ละเอียดไปกว่านั้น นะจะเห็นว่าถ้าเราเปรียบเทียบแล้วเนี่ย สัมประสิทธิ์ของเศษกับส่วนเนี่ยมันจะมีสองอย่างคือหนึ่งสัมประสิทธิ์น้อยกว่าสัมประสิทธิ์ตัวเศษน้อยกว่าตัวส่วน สองคือสัมประสิทธิ์ตัวเศษ อันนี้พูดถึง ขอขออภัยนะฮะหนึ่งก็คือกำลังพูดพูดถึงกำลังนะฮะหนึ่งกำลัง กำลังของตัวเศษ น้อยกว่ากำลังของตัวส่วน อันนี้พูดถึงกำลังสูงสุดนะ สองคือกำลัง ของตัวเศษเท่ากับกำลังของตัวส่วน สามคือกำลังของตัวเศษเนี่ยน้อยมากกว่า มากกว่ากำลังของตัวส่วน ถูกไหมครับ ทีนี้ถ้ากำลังของตัวเศษน้อยกว่ากำลังของตัวส่วน ก็อย่างเช่น ข้อนี้ ข้อสามเนี่ย กำลังตัวเศษน้อยกว่ากำลังตัวส่วนสัมประสิทธิ์ก็คือ ลิมิตก็คืออะไรฮะ ก็คือ ศูนย์ถูกไหม ลิมิตก็คือศูนย์แน่นอน นะครับเป็นศูนย์แน่นอน ทีนี้ อันที่สองคือกำลังของตัวเศษเท่ากับกำลังของตัวส่วนคำตอบก็คือสัมประสิทธิ์ของ ตัวเศษกับส่วนมาหารกัน นะครับอย่างเช่นในข้อหนึ่ง อย่างเช่นในข้อหนึ่ง อันที่สามก็คือกำลังของตัวเศษน้อยกว่ากำลังของตัวส่วนแบบนี้มันจะเป็น รูปแบบของการหาค่าไม่ได้ก็คือเป็น divergent นะเป็น divergent เอาละนะ ฉะนั้น อ่า ในตัวอย่างที่ สามสิบหก เราก็เลยจะไปหาลิมิตอย่างง่ายนะครับ หาลิมิตอย่างง่ายเลยนะ โดยที่เราอาจจะไม่ต้องแสดงวิธีทำเวลาเราไปสอบนะครับ อย่างเช่นข้อหนึ่งเนี่ยนะ อ่า ข้อหนึ่งลองดูนะ ข้อหนึ่งเราเห็นรูทเยอะๆ เราก็ไม่ต้องตกใจ ดูในรูทก่อนนะครับ ในรูทเนี่ยเราจะเห็นว่ากำลัง สูงสุดคืออะไรฮะ ทั้งเศษและส่วนกำลังสูงสุดคืออะไร คือสาม ถูกไหม คือสาม ฉะนั้น ตัวไหนที่ไม่ใช่กำลังสามตัดทิ้ง ตัดทิ้งครับ อ่า ตัดทิ้ง เพราะว่าพวกนี้เวลาเราเอา n กำลังสามไปหารแล้ว ลิมิตก็เป็นศูนย์อยู่ดี นะ ทีนี้พอมันเหลือกำลังสามแล้วก็ดูว่าระหว่างเศษกับส่วนจะเห็นว่าตัวเศษก็มีกำลังสาม ตัวส่วนก็มีกำลังสาม แบบนี้คำตอบมันจะต้องได้สัมประสิทธิ์ของ n กำลังสามเนี่ยมาหารกันนะ ฉะนั้นมันจึงได้รูทเก้าส่วนรูทยี่สิบห้า ถูกไหมครับ ฉะนั้นคำตอบคือรูทเก้าก็ได้สามใช่ไหม รูทยี่สิบห้าก็ได้ห้า คำตอบมันจึงเป็นสามส่วนห้า เห็นไหม อ่า เนี่ย เป็นสามส่วนห้านะครับ อันนี้คือข้อแรกนะ อันนี้คือข้อแรก อ้าว ก็จะเห็นว่ามันตอบได้รวดเร็วขึ้นนะ ทีนี้ลองดูข้อสองสิ ข้อสองจะเห็นว่ามีรูทถูกไหมฮะ รูท เรารู้แล้วว่าไอ้รูทเนี่ย เอ่อ รูท n เนี่ยก็คือ n กำลังหนึ่งส่วนสอง มันจะมีหนึ่งส่วนสอง ถูกไหม กำลังมีหนึ่งส่วนสอง เอ่อ รากที่สามของ n กำลังสองก็คือกำลังเป็นสองส่วนสาม แล้วก็มีตัวสุดท้ายตัวส่วนนะครับ ตัวนี้นะ อ่า รากที่สามของ n ก็คือ n กำลังหนึ่งส่วนสาม ในสามตัวเนี้ยนักเรียนลองดูซิว่าตัวไหนที่มากที่สุด นี่สามตัวนี้ เศษส่วนเนี่ยนะ หนึ่งส่วนสอง สองส่วนสาม แล้วก็หนึ่งส่วนสาม เลขอะไรมากสุดนักเรียน อ่า เลขที่มากที่สุดก็คือเลขสองส่วนสาม ถูกไหมครับ อ่า เลขที่ เลขสองส่วนสามนี่มากสุด ฉะนั้นตัวไหนที่มีค่าน้อยกว่าสองส่วนสามเนี่ย เราก็กำลังน้อยกว่าสองส่วนสาม เราก็ตัดทิ้ง ฉะนั้นหนึ่งก็ไม่เอา นี่ก็ไม่เอา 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 เห็นไหม มันก็เหลือแค่ตัวเศษตัวเดียวนะครับ ซึ่งสัมประสิทธิ์มันคือหนึ่ง ถูกไหม สัมประสิทธิ์มันคือหนึ่ง แล้วข้างล่างมีรากที่สามของ n กำลังสองไหม ไม่มี ข้างล่างก็เป็นศูนย์ ถูกไหมครับ พอมันไม่มีปุ๊บสัมประสิทธิ์ก็เป็นศูนย์ พอเป็นหนึ่งส่วนศูนย์ปุ๊บจะเห็นว่าเราก็จะตอบหาค่าไม่ได้ ถูกไหม อ่า ตอบหาค่าไม่ได้ เอาละ ดูข้อสาม นักเรียนลองสังเกตข้อสามนะ ข้อสามเนี่ย มีรูทโอเยอะเลย ซึ่งถ้าเราคิดง่ายๆก็คือถ้ากำลังอย่างในรูทเนี่ยกำลัง กำลังเป็นสิบสองมากสุดไม่ใช่สิบสองตัดทิ้งนี่ตัดทิ้ง เลขสามข้างล่างตัดทิ้ง เรานึกในใจว่า อพอรูทพอ n กำลังสิบสองเนี่ยเวลาถอดรูทเนี่ยมันก็จะได้ ห้า n กำลังหกถูกไหมได้แบบนี้ใช่ไหมฮะ แสดงว่ากำลังสูงสุดของตัวเศษเนี่ยก็คือหก ถูกไหม หก ฉะนั้นพอมันเป็นหกปุ๊บอ่าลิมิตก็ง่ายเลยลิมิตก็คือ รูทยี่สิบห้าถูกไหม อ่ารูทยี่สิบห้า ข้างล่าง n กำลังหกเช่นเดียวกัน นะครับ อ่าทีนี้สัมประสิทธิ์มันก็คือสองกำลังหกถูกไหมเพราะว่า สอง เอ็น เนี่ยทั้งหมดจะต้องยกกำลังหก ข้างล่างจึงเป็นสองกำลังหก มันจึงได้เศษห้าส่วนอะไรนักเรียน สองกำลังหกก็คือเท่าไหร่ฮะ หกสิบสี่ คำตอบคือเป็นห้าส่วนหกสิบสี่ นี่จึงเป็นคำตอบแบบนี้ เห็นไหม เราจะเห็นว่า เทคนิคนี้ก็คือเป็นการหาข้อสังเกตเนี่ยเป็นการหาข้อสรุปจากโจทย์ที่เราทำแบบยืดยาวมานะครับฉะนั้นต่อไปนี้ เราก็ไม่อาจจะไม่จำเป็นต้องไปแสดงวิธีทำ แบบนี้เวลาเราไปสอบที่อื่นนะฮะ ฉะนั้นเราก็ลองไปดูใน หน้าหน้าสิบนะฮะหน้าสิบนะ หน้าสิบก็เป็นการสรุปค่าของลิมิตฟังก์ชันตรรกยะก็คือเขาให้เอาอะไรฮะ n กำลังสัมประสิทธิ์ของ n กำลังสูงสุด หารด้วยสัมประสิทธิ์ของ n กำลังสูงสุดของตัว ตัวเศษอันนี้นักเรียนเขียนว่าของตัวเศษนะตัวเศษ อันนี้เรียกว่าตัวอะไรฮะ ตัวส่วน มามาหารกัน นะครับเอาละ ทีนี้ลองไปดูใน ตัวอย่างที่สามสิบเจ็ดนะ อ่ะพจน์อนันต์ก็คือลิมิต an นั่นเองก็คือ a infinity นะครับ อ่าอันนี้ก็ลำดับเป็นไดหรือคอนนะอ่าอันนี้เป็นไดหรือคอน หรือ convergent นะครับอ่าลองดูแต่ละข้อนะ อ่าข้อหนึ่งข้อหนึ่งมี n บวกสามส่วน n จะเห็นว่าตัวแปรกำลังสูงสุดก็คือหนึ่งก็คือ n n กำลังหนึ่งเลขสามตัดทิ้งครับ ตัดทิ้ง นะ ฉะนั้น เราก็เอากำลังสูงสุดของ อ่าทั้งเศษและ กำลังสูงสุดของตัวเศษและส่วนก็คือหนึ่งนั่นเองนะฮะฉะนั้นจะได้ว่า a infinity ก็คือเศษหนึ่งส่วนหนึ่งใช่ไหม สัมสัมประสิทธิ์ของ n ที่ตัวเศษก็คือหนึ่ง สัมประสิทธิ์ของ n ที่ตัวส่วนก็คือหนึ่ง หนึ่งส่วนหนึ่งก็ตอบอะไรเรียน ตอบหนึ่ง พอมันตอบหนึ่งมันก็จะเป็นลำดับอะไร convergent อ่าเป็น convergent เอาละ ทีนี้ข้อสอง ข้อสองนะฮะ ข้อสองกำลังสูงสุดคืออะไร คือสอง ทั้งเศษและส่วนนะกำลังสูงสุดคือสอง อันไหนที่ไม่ใช่กำลังสองตัดทิ้งครับ อ่า ตัดทิ้ง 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 แบบนี้ เอาละ เราก็จะได้ว่าพจน์อนันต์ พจน์อนันต์ ก็คือสัมประสิทธิ์ของตัวเศษ ซึ่งเป็นสัมประสิทธิ์ของ n กำลังสองก็คือ สาม ถูกไหม ตัวส่วนก็ให้สัมประสิทธิ์เป็น สอง พอ สาม ส่วน สอง เราก็จะตอบว่าลำดับเป็นลำดับอะไรฮะ อ่า convergent convergent เอาละ อ่ะนะ ลองทำเองนะ ข้อ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะ ลองทำเองนะครับ ลองทำเอง ไม่ยากเรียนไม่ยาก ไม่ยากอย่างที่คิดนะฮะ เอาละ ทีนี้ข้อสาม อ่า สมมุติเราเรียนทำแล้วนะ แล้วกลับมาดูเฉลยครูนะ อ่า ทำแล้วเรากลับมาเลยมาดูเฉลยใน ในคลิปนะครับ ข้อสามจะเห็นว่าถ้าเราดูแล้ว ระหว่างตัวเศษกับตัวส่วนเนี่ย ทั้ง ทั้งตัวเศษกับตัวส่วนเลย กำลังสูงสุดคืออะไร คือสาม ถูกไหม สาม ฉะนั้นกำลังที่ต่ำกว่าสามเนี่ยตัดทิ้ง นี่ตัดทิ้ง ตัดทิ้ง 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 ตัดทิ้งให้หมด เอาละ ทีนี้คำตอบ คำตอบพจน์อนันต์เนี่ยนะ หรือลิมิตเนี่ยนะ ลิมิต an เอ่อ ก็คือเอาสัมประสิทธิ์ของกำลังสามมาตอบ ตัวเศษให้สัมประสิทธิ์กำลังสามก็คือเลขหก ตัวส่วนไม่มีกำลังสามก็จะให้สัมประสิทธิ์ของกำลังสามเป็นศูนย์ หกส่วนศูนย์เราตอบว่าอะไรเรียน เราตอบหาค่าไม่ได้ อ่า เราตอบหาค่าไม่ได้ ฉะนั้นพอหาค่าไม่ได้ปุ๊บ เราก็จะตอบมันว่าเป็นลำดับอะไร divergent อ่า ลำดับ divergent เห็นไหม ง่ายมาก อ่า เช่นเดียวกัน ข้อสี่ ข้อสี่ ทั้งตัวเศษตัวส่วน กำลังสูงสุดคือ สี่ ฉะนั้นที่ไม่ใช่กำลังสี่ เราก็ไม่คิดแล้ว ไม่คิด นะครับ ไม่คิดเลย อ่า ทีนี้คำตอบพจน์อนันต์ของเราคืออะไร ตัวเศษ ตัวเศษนะ ตัวเศษไม่มีกำลังสี่ ก็จะให้สัมประสิทธิ์เป็นศูนย์ ตัวส่วนมีกำลังสี่ สัมประสิทธิ์ของ n กำลังสี่ก็คือห้า ศูนย์ส่วนห้าตอบเท่าไหร่เรียน ตอบศูนย์ ตอบศูนย์ ซึ่งก็เป็นลำดับ convergent นะครับ ก็คือหาค่าได้ อ่า โอเค ไปดูข้อห้าสิ ข้อห้าก็คล้ายกับตัวอย่างที่เราทำไป อ่า มันก็จะกลายเป็น เป็น อ่า root n ถูกไหมฮะ root n ลองเช็คดูก่อนว่า n เนี่ยแต่ละตัวเนี่ยมีกำลังเป็นอะไรนะครับ กำลังของ n มันก็จะมีอะไรบ้าง root n root สาม n เนี่ย ก็จะมีกำลังเป็นหนึ่งส่วนสอง ถูกไหม ไอ้ตัวนี้กำลังเป็นอะไร กำลังเป็นหนึ่งส่วนสาม แล้วก็ข้างล่างเป็นมีกำลังเป็นหนึ่งส่วนสี่ ถูกไหม มี มีมากกว่านี้ไหม ไม่มีนะ ตัว n นะนะ เรา เราดูเฉพาะตัว n นะฮะ ตัว n ตัว n ตัวแปร n เนี่ย ก็มีกำ มีกำลังเป็นหนึ่งส่วนสอง หนึ่งส่วนสาม หนึ่งส่วนสี่ ถามว่าสามตัวเนี้ยใครมากสุด ใครมากที่สุดนักเรียน อ่า ตัวนี้ชนะนะฮะ มากสุดคือหนึ่งส่วนสอง นะ ฉะนั้นที่ไม่ใช่หนึ่งส่วนสองเนี่ย ที่น้อยกว่าเนี่ย ตัดทิ้งให้หมด นี่ก็ตัดทิ้ง ตัดทิ้ง ตัดทิ้งให้หมด ใช่ไหม ทีนี้ พจน์อนันต์ หาพจน์อนันต์คืออะไร พจน์อนันต์ก็คือสัมประสิทธิ์ของกำลังสูงสุดก็คือกำลังของหนึ่งส่วนสองนั่นเอง ก็คือได้รูทสามส่วนรูทห้านะ ก็คือรูทสามส่วนห้านั่นเอง ก็เป็นลำดับ convergent อ่า เป็นลำดับ convergent โอเคนะครับ ไม่ยากอะไรนะฮะ ไม่ยาก เอาล่ะ ทีนี้ข้อหก โอ้โห ข้อหกก็ดูวุ่นวายนะฮะ ดูวุ่นวาย แต่ว่าง่ายมากนะ ง่ายมาก สังเกตดีๆนักเรียน เราไปคิดตัวที่มันไม่ใช่ อ่า พวกค่าคงที่เนี่ย ตัดทิ้งให้หมดเลย เนี่ย นี่ตัดทิ้ง นี่ตัดทิ้งนะ นี่ตัดทิ้ง ไม่คิดแล้วนะ นี่ก็ไม่คิดแล้ว นี่ เห็นไหม ทีนี้เช็คตัวแปร n ก่อน ตัวนี้นะ มันจะกลายเป็น n กำลังอะไร สาม n กำลังสองเนี่ย มันจะกลายเป็น เก้า อะไรฮะ เก้า n กำลังสอง ถูกไหม อ่า คูณกับไอ้ตัวนี้ก็กลายเป็น สอง n กับทั้งหมดกำลังสามก็ไปเป็น แปด n กำลังสาม ใช่ไหม อ่า ทีนี้ไอ้ตัวนี้ รูทสามสิบหก ก็คือ หก n กำลังห้า ถูกไหม ซึ่งข้างบนเนี่ย เวลาคูณกันก็เอากำลังมาบวกกัน กำลังสองบวกกำลังสามก็เป็นกำลังห้า ถูกไหมครับ แสดงว่ากำลังสูงสุดก็คือห้า อ่า ฉะนั้นพจน์อนันต์ก็คือแรงเรียน อ่า ก็คือ เก้าคูณแปด ส่วนอะไรครับ ส่วนหก ถูกไหม ได้อะไรเรียนลองคิดสิ <coughs> ได้อะไร เก้าแปดเป็นเท่าไหร่ครับ เก้า แปด ก็เป็น เจ็ดสิบสอง นะ เจ็ดสิบสอง ส่วน หก ก็เป็น สิบสอง อ่า ก็เป็นลำดับ convergent อ่า โอเค อ่า ไปดูข้อสุดท้ายนะครับ ข้อสุดท้ายจะเห็นว่า ในรูทเนี่ยกำลังสูงสุดคือ เก้า ที่ไม่ใช่ เก้า ตัดทิ้ง ตัดทิ้ง นะ อ่า ตัดทิ้งแล้ว ทีนี้ ทีนี้ถ้าเราคิดดีๆนะ รูทยี่สิบเจ็ด n กำลังเก้าเนี่ย กำลังของ n เนี่ย นะ มันก็จะกลายเป็น อ่า รูทยี่สิบเจ็ด n กำลังเก้าส่วนสองถูกไหม เก้าส่วนสอง ข้างล่างเนี่ย กลายเป็น n กำลังสี่ถูกไหม เป็น ห้า n กำลังสี่ เป็น เป็น ห้ากำลังสี่ n กำลังสี่ ถูกไหมครับ ที่จะเห็นว่าไอ้เก้าส่วนสองกับสี่ใครมากกว่ากันนักเรียน ใครมากกว่ากัน อ่า ถูกต้อง เพราะว่าเก้าส่วนสองมันได้ สี่จุดห้า ถูกไหม ฉะนั้นข้อนี้กำลังสูงสุดก็คือ สี่จุดห้า นะครับ ก็คือ เก้าส่วนสอง หันพจน์อนันต์ก็คือสัมประสิทธิ์ของกำลัง เก้าส่วนสอง ซึ่งตัวเศษก็คือรูทยี่สิบเจ็ด แต่ตัวส่วนน่ะ ตัวส่วนไม่มี ตัวส่วนมีกำลังสูงสุดแค่ สี่ ซึ่งไม่ ซึ่งไม่ใช่ เก้าส่วนสอง ซึ่งไม่ใช่ ซึ่งไม่ใช่ สี่จุดห้า ก็เลยให้สัมประสิทธิ์เป็น ศูนย์ หันข้อนี้ก็เลยตอบหาค่าไม่ได้ พอหา พอหาค่าไม่ได้ปุ๊บก็เป็นลำดับ divergent อ่ะนะครับ โอเค เนี่ยนักเรียน อย่างนี้ก็ไม่ยาก ถูกไหม อย่างนี้ก็ไม่ยาก เอาละ พอเรารู้เทคนิค รู้ทริควิธีคิด คิด อ่า ให้ตอบอย่างรวดเร็วแล้ว เราก็จะไปทำโจทย์ อ่า ที่ครูให้ไปเนี่ยได้ง่ายขึ้นนะครับ อยู่ในหน้า หน้าอะไร เนี่ย หน้า สิบสี่ เนี่ยนักเรียน ที่ครูให้ไปจะยังจำได้ไหม ข้อสองใหญ่นะ ข้อหนึ่ง ข้อสอง ข้อสาม ข้อสี่ ข้อห้า ข้อหก เนี่ย ข้อเจ็ด ข้อแปด ข้อเก้า ข้อสิบ เห็นไหมครับ ข้อสิบเอ็ด เนี่ย สิบเอ็ด ข้อเนี่ยนักเรียนจะสามารถตอบได้อย่างรวดเร็วนะ ตอบได้อย่างรวดเร็ว เพราะว่าเรารู้หลักการแล้วนะฮะ ตอบแบบมองโจทย์ปุ๊บตอบปั๊บเลยนะฮะ อ่ะ ก็ลองไปฝึกทำนะ หน้า สิบสี่ นะ หน้า สิบสี่ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ